ทหารสังกัดศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทั้ง 7 นายเข้ากราบขอขมาศพนายยุทธนาสายสาที่ตั้งบำเพ็ญกุศลภายในบ้านยางคำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 6:30 น.ซึ่งเป็นช่วงที่ยังไม่มีชาวบ้านมาร่วมงานและไม่ได้ประสานกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต การเคารพศพใช้เวลาไม่นานนะครับก่อนที่ทั้ง 7 คนจะเดินทางกลับ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ 17 เมษายนนะครับทหารชุดนี้นำกำลังเข้าตรวจค้นที่กระท่อมนาของนายยุทธนาและนายณัฐพงษ์สายซาสองพี่น้องก่อนนำตัว ภายในวัดกันตะศิลาวาสซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการชั่วคราว ทำร้ายร่างกายทั้งสองคนให้รับสารภาพว่าเป็นขบวนการค้ายาเสพติด จนกระทั่งนายยุทธนาเสียชีวิตส่วนนายณัฐพงษ์บาดเจ็บสาหัสซี่โครงขวาหัก2ซี่และมีเลือดคั่งในช่องท้อง ความคืบหน้าทางคดีทั้ง 7 คนยังไม่ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหานะครับฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส ขณะที่กองทัพภาคที่ 2 สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว